ว้าวสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆไม่นึกนะคะว่าจะออกมาสวยประมาณนี้นะคะ นี่ปลูกง่ายๆมากๆนะคะเพราะว่าบอนสีช่วงหน้าแล้งนะคะออกมาสวยขนาดนี้มาดูเลยว่าทำยังไงให้ออกมาเป็นแบบนี้ บอนสีหน้าแล้งทุกคนพักหัวใช่ไหมลองมาทำแบบนี้ดูสิ สวยมากค่ะ ไปรับชมคลิปเต็มๆกันเลยจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องกุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะ วันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะมาเจอเคล็ดลับเด็ดๆที่มาบอกเพื่อนๆกัน ในช่วงที่บอนสีของเราพักหัวกันนะคะทำอย่างไรให้ออกมาสวยแบบนี้นะคะเนี่ย เป็นพุ่มมากเลยนะคะแล้วก็ดูนะคะนี่เต็มหมดเลยค่ะ ใบเล็กใบน้อยขึ้นมาเพียบแบบนี้เลยนะคะทุกคนดูนะคะเนี่ย แน่นเอียดเลยนะคะดูนะคะ แตกขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทำอย่างไรไปดูกันค่ะ และนี่ค่ะเพื่อนๆบอนสีของเพื่อนเหลือแต่กระถางแบบนี้กันบ้างไหม เรามา พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกันนะคะทำบอนสีของเราให้เป็นพุ่มสวยกันค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงนะคะเพื่อนๆมีกระถางบอนสีอยู่แล้วก็ร้างเหลือแต่แบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ รื้อออกมาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็รื้อออกมาดูนะคะ บางกระถางนะคะ ก็จะไม่มีหัวเลยนะคะนี่ ก็จะมีแบบมันเน่ามันเปื่อยไปหมดเลย นะเพื่อนเพราะฉะนั้นเราเลือกกระถางแบบนี้ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะเจอแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเน่าไปหมดนะคะเหลือแค่ไม่เท่าไหร่เองนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราตั้งไว้แบบนี้นะคะบอนสีของเพื่อนๆก็จะไม่ค่อยแทง หน่อนะคะก็จะอยู่แบบนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำบอนสีอันนี้ให้แตกเต็มกระถางกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเอาดินใส่ให้เต็มเลยนะคะ เอาดินใส่ แบบนี้นะคะ ก็หาดินที่ทุกคนคิดว่าบอนสีสวยแล้วกันนะคะดินอะไรก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะที่เราปลูกแล้วสวยนะคะหลังจากนั้นเราเตรียมดินไว้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยทีนี้ เราก็จะได้ เนี่ย หัวบอนที่เป็นแบบนี้นะคะที่เรารื้อมาจากกระถางนะคะก็ได้มาเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นทุกคน เราก็ต้องทำการแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะตัดจอมแบบนี้ นะคะนี่ตัดจอมนะคะ แล้วก็ปักเอาไว้ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ แล้วนี่ก็อีกอันหนึ่งทำแบบนี้นะคะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะแล้วก็วางไว้แบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ ทุกอันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะคนละสีกันนะคะ หัวจะผิดกันเลย เนี่ยค่ะ สามารถปลูกผสมกันก็ได้นะคะ เวลาเขาแตกหน่อขึ้นมาเราก็สามารถที่จะแยก ออกไปปลูกได้นะคะ เนี่ย เราก็เว้นประมาณนี้นะคะ เนี่ย นี่ก็เหมือนกันนะคะ จอมก็จะให้อยู่พอตรงกลางแบบนี้แล้วค่ะ อันนี้คนละสีกันนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆนะคะทำแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้เพื่อนๆก็กลบดินนะคะ กลบดินเสร็จ ก็รดน้ำตามปกตินะคะ เดี๋ยวเรามารดน้ำกัน หลังจากนั้นเพื่อนๆก็รดน้ำตามปกติแบบนี้นะคะ ยิ่งช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะคะ ถ้าเรารดแบบนี้ จะขึ้นหน่อเร็วมากเลย ดีกว่าเราไว้แบบหัวเดิมๆเขาจะเน่าไปเองนะคะ ถ้าพักหัวแบบนี้นะคะ ทุกคนทำแบบนี้จะได้บอนสีที่สวย นะคะ ก็ประมาณสัก1 เดือนนะคะเพื่อนๆทำแบบนี้แล้วก็วางเอาไว้รดน้ำ 2-3 วันรดครั้งก็ได้นะคะ ดูสังเกตว่า บอนสีน้ำเริ่มแห้ง นะคะ เราค่อยรดนะคะ รอให้เขาแตกหน่อชุ่มชื่นนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เขาแตกหน่อขึ้นมาเต็ม นะคะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็พักเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ เราก็วางไว้ตรง ที่ ในร่มนิดนึงนะคะ แต่ว่าให้โดนมีแสงแดดบ้างก็ดีนะคะ มีแสงบ้างนะคะ ก็จะออกมาเต็มกระมังเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ และนี่ค่ะ ผลลัพธ์ประมาณเดือนกว่าๆที่ทำไว้นะคะ แค่เดือนกว่าๆเพื่อนๆคะ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะเนี่ย หน่อขึ้นมาแบบนี้เลย นี่แหละค่ะ เพื่อนๆจะได้หน่อบอนสีที่เยอะ แล้วก็จะเป็นพุ่มที่สวยมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ แน่นเต็มกระถางแบบนี้ นี่แหละค่ะ สีจะสวยมากเลย เพราะว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ย ถ้าเราทำไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็วางให้เขาโดนแสงแดด แบบธรรมชาตินิดนึงนะคะ จะออกมาสวยขนาดนี้ นี่แหละค่ะคือผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ที่ทำเอาไว้นะคะ ก็เลยออกมาสวยก็เลยนำมาบอกเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทำแบบนี้นะคะ บอนสีที่เหลือแต่กระถาง อันนี้กุหลาบแดงก็ทดลองเอาไว้กระถางนี้นะคะ แต่ออกมาสวยมาก เลยนำมาแชร์ เดี๋ยวกุหลาบแดงก็จะทำอันอื่นอีกนะคะ เพราะว่าอันอื่นก็จะเหลือแต่กระถางเหมือนกันนะคะ เนี่ย นี่ อันนี้ ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ทำไปแล้วนะคะ นี่ทำไปแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้คือหลายสีไงคะที่ทำไว้ที่ให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย พอหลายสีก็จะอยู่แบบนี้นะคะ นี่เขาก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้สีหนึ่ง นี่ฮกหลง อันนี้ก็สีหนึ่งนะคะ ใส่กระถางเดียวกันก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือที่ทำเอาไว้แล้วได้ผลมากๆสวย ถ้าเราใส่สีเดียวก็จะสวยยิ่งขึ้นไปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำง่ายๆนะคะ เนี่ย พอหลังจากนั้นเราก็ รดน้ำ2 วัน 3 วันรดครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่ากระมังเนี่ยเขาก็จะอิ่มน้ำอยู่ได้หลายวันนะคะ แล้วออกมาสวยมากๆเลยนะคะ ก็ปกติบอนสีช่วงนี้ของกุหลาบแดงต้นอื่นจะไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำรดนะคะ แต่พอเราทำแบบนี้บอนสีกลับสวยเฉยเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็ได้บอนสีที่หน่อเยอะที่สุด นะคะ รวดเร็วทันใจนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูนะคะเนี่ย ขึ้นทุกกอเลยล่ะค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามมาไว้นะคะ เพราะว่าบางช่วงกุหลาบแดงก็มี ธุระเลยไม่ได้ลงคลิปนานนะคะ เว้นหลายวันมากเลยนะคะ เพราะว่าหลายเรื่องค่ะ เรื่องคุณแม่บ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ ห่างหายกันไปก็อย่าว่ากันนะคะ มีโอกาสว่างก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆ เพราะต้นไม้ของกุหลาบแดงเนี่ยก็เริ่มจะไม่ค่อยสวยนะคะมัวแต่ยุ่งนะคะ ก็เริ่มกลับมาพัฒนาเพื่อนๆก็ติดตามมาไว้นะคะ จะมีเคล็ดลับในการดูแลต้นไม้หรือว่าบอนสีของกุหลาบแดงมาฝากเพื่อนๆกันตลอดเลยนะคะ ติดตามมาไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวยมากเลยนะคะ แต่ก็เพียบ ว้าวเลยนะคะเนี่ย สวยจริงๆค่ะ